คลิปนี้ผมจะทดลอง ตัดเตี้ย แล้วก็ใช้เทปพันเสร็จแล้วก็มัด มันไว้ โคนต้นจะไม่เก่าเท่าต้นนี้นะ นี่มียอด ต้นนี้ผมตัดกูดเลย แล้วผมก็ใช้แก้วครอบแบบนี้ไว้ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf มาทำต้นนี้ต่อกันตามที่คุยจากคลิปที่แล้วนะพี่น้อง ต้นนี้จะทำการกรีด ปลูกแบบ เปิดเปลือกครึ่งหนึ่ง มาดูขั้นตอนการทำ คนไหนดูเก่าๆมาแล้วก็จะเห็นว่าทำไปแล้ว เป็นบางคลิปนะพี่น้อง คนไหนเข้ามาใหม่เพื่อมาเจอ <laughs> ก็จะทำไปวนๆไปนะพี่น้อง อาจจะมีซ้ำๆกันมั่งนะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีก็ ผู้ที่ตามใหม่หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องผมนะ ก็จะได้ดู เพราะบางทีก็ย้อนกลับไปดูก็อาจจะไม่เจอ เพราะว่าผมก็ทำคลิปลงไปนี่200คลิปแล้วมั้งตอนนี้200กว่าคลิป <laughs> ทยอยลงครับพี่น้อง วันนี้วันที่20 มกรา เวลาตีเกือบตี 5แล้วตอนนี้ อุณหภูมิ14องศา ทำต่อไปเรื่อยๆ นี่มาดู ที่เห็นตาๆนี่เมื่อกี้ลืมเอากล้องลงให้ดู นี่ เอ้า ไม้ก็ยังไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย ทำ ไม้ขาดตั้งแต่ไปคูตะโกนะซับถูกตะโกซับถูกสายไม้ขาด ก็จะเก็บเปลือกตอนนี้ผมอย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่อยู่ใต้ดิน แต่ว่าไม่ถึงกับถมมิด เป็นไม้ที่ยายก็แถมให้ผมมา10 กว่าต้นอย่างที่บอกในหลายคลิป แต่ต้นเนี้ย มันเหมือนกับแบบว่ายังไม่ออกรากไปเยอะเหมือนในต้นอื่นๆเขา ผมก็จะ ต้นนี้ผมว่าโอกาสรอดมันจะสูง เพราะว่ามันยังอยู่คาเปลือก เหมือนมะพร้าวที่เขาเพาะที่เขาชอบทำกัน ดังนั้นต้นนี้ผมก็จะ ปอกออกแล้วปลูก ในกระถาง คือกรีดใบเลย มาดูเดี๋ยวตัดออกก่อนเพื่อความสะดวกนะพี่น้องนะ มันเกะกะ ผมจะใช้กรรไกรน้ำก่อนอย่างนี้แหละ กิ่งใบเนี่ย หนอนมันกินมดพี่น้องเนี่ย จะเห็นว่าใบหนอนกินมดเลย ต่อตัดออกเลย เพื่อความสะดวก ทำการ เอาตูดมันออก มะพร้าวจะแก้ยากกับตรงตูดมันเนี่ยคนอื่นก็ใช้มีดฟันนะแต่ผมว่ามะพร้าวมันพวกนี้เป็นมะพร้าวกะทิมะพร้าวแกงลูกมันใหญ่แล้วก็ตูดมันแข็ง พอฟันแล้วกะลามันจะรุดออกจากลูกเลยแหละผมจะใช้เลื่อย โอ้ เห็นไหม ดินเข้าไปยัดแทนที่หมดแล้ว ตอนแรกว่าจะไว้ครึ่งกะลา เอามีดมา นี่ อาจจะได้เป็นแบบตาเตี้ยไปเลยพี่น้อง มันมีแต่ดินแล้ว เอากล้องลงอีกหน่อยได้ไหม นี่จะได้เห็นกัน โอ้ย ลกให้เมียบ่นนี่เนี่ย <laughs> เราก็ทำโลกไปเมียก็มากวาดไป แล้วแกะเปลือกออกหมดเลยครับมันก็ไหนๆก็ นี่เพราะว่ามันเน่าแล้วนี่ มันเป็นดินหุ่นเข้ามากินหมดแล้ว คือไม่เรียกปลวกเพราะว่า ถ้าปลวกมันจะเป็นจอมปลวก Korat เขาจะเรียกกันอย่างนี้นะแต่เป็นตัวเล็กๆทำเป็นนั่นอ่ะเขาจะเรียกว่าดินหุ่น เห็นไหม ลอกออกมาทั้งยวงเลย <laughs> รุด จากตอนแรกว่าจะเหลือเปลือกไว้ครึ่งลูกนะ เนี่ยแผนมันจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็เพราะอย่างนี้แหละพี่น้อง แล้วโคนต้นเก่านะนี่โคนต้นเก่า แล้วปอกอย่างเงี้ยผมอยากให้พี่น้องได้เห็นเพราะคลิปที่แล้วผมบอกพี่น้องว่ามะพร้าวบ้านผมเป็นมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิกะลามันจะใหญ่ประมาณลูกส้มโอเห็นไหมพี่น้องนี่คือกะลามาแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิ นั่นเนี่ยผมถึงบอกว่าที่ไม้ที่เห็นแช่กะละมังอยู่ด้านนู้นนะพี่น้อง ที่เก็บรวงเก็บหน่อหรือว่าเจ้าของสวนก็ ยกให้ฟรีมาน่ะ ผมถึงจะต้องเอาไปปลูกทำขนาดก่อนไม่งั้นมันไม่สมส่วนแต่กะลา มัน กะลามันใหญ่แล้วต้นมันเล็กมาก ต้องใช้คำว่ามากเลยแหละเพราะว่า มันไม่ใช่มะพร้าวพวงร้อยเหมือนทางใต้เนาะครับเนาะไม่ใช่มะพร้าวก้นแหลมมันเป็นมะพร้าวกะทิ แต่ผมจะทำการขูดกะลาก่อนนะพี่น้อง ขูดเอาขี้ดินเอาเปลือก แต่จะขูดเอาเฉพาะด้านบนออกคือด้านล่างจะให้มันมีติดไว้เลี่ยงรากก่อนเพื่อความปลอดภัย เนี่ยดูกะลามันเถอะพี่น้องมันเป็นมะพร้าวกะทิ ซึ่ง วงการบอนไซ มะพร้าวเขาไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะไอ้มะพร้าวกะลาใหญ่แต่ก็เล่นได้นะพี่น้องสำหรับคนที่ไม่ได้เคร่งครัดซีเรียสสำหรับเลี้ยงแบบ งานอดิเรกหรือถ้าฟอร์มสวยจริงๆถึงกะลาใหญ่เนี่ยเขาก็ซื้อเขาก็ขายกันนะ ก็เล่นได้แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่วัตถุประสงค์ว่าเล่นเพื่ออะไร เพื่อพอชอบหรือจะทำขายหรือจะอะไรอย่างผมเนี่ย ทำเพราะเริ่มสนุกสนานกับมันด้วยแล้วก็หวังขายได้ด้วย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าประดับร้านกาแฟผมไป ใส่ดิน ไม่ได้ไปล่างให้ดูหรอกเด้อเพราะว่าเดี๋ยวก็มาก็เปื้อนดินเหมือนเดิมนี่มีรากอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เปลือกอย่างที่บอกฝั่งนี้ผมจะยังไม่แกะออก กะลาก็ไม่รุด ต้องปลูกประมาณนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ปลูก จะให้ทำก้นกระโดกก็ทำไม่ได้เพราะรากมันเฉียงมาอย่างนี้เลยต้องให้มันยกอย่างนี้สักหน่อยแล้วกันเอาใส่ดินเยอะเกินไปอีกแก เดี๋ยวจะฝังไปครึ่งกะลานี่ เพื่อที่จะได้เนี่ยมันจะมีรากฝอยพวกนี้อยู่ ฝังไปครึ่งกะลา เดี๋ยวใส่ดิน ดินก็เหมือนเดิมครับใบกามปูผสมขุยมะพร้าวซับเอ้ยขุยมะพร้าวโอ้ ติดปากได้ขุยมะพร้าวซับนี่แหละ ใส่เหมือนเดิม ทำการใส่ดินเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่คือกะลามะพร้าวนี่คือลำต้นนะพี่น้องจะเห็นไหมจะมืดๆหน่อยนะนี่ผมก็ใช้เฟซช่วยมันเกิดเป็นลำต้นจริงแล้วนะครับพี่น้องเป็นต้นแข็งแล้วเนี่ยต้นเนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะกรีดเก็บพวกเปลือกนี้ออกแล้วทำการกรีด ลายยอดขึ้นมา แล้วผมต้นนี้ผมมั่นใจว่ามันจะรอด <laughs> เดี๋ยวมาทำการกรีดกันพี่น้องนี่เก็บทำความสะอาดพวกนี้ มาทำการเก็บทำความสะอาดมา กรีดไอ้พวกใบแก่มันออกพี่น้อง ปกติแล้วถ้าไม้คูดใหม่นะเป็นไม้สายคูดนะพี่น้อง หลายๆอาจารย์ที่ผมพูดคุยเนี่ยเขาจะไม่ให้กรีดไอ้พวก ใบอย่างนี้มันออกหรอกกาบ แต่ผมเห็นว่าต้นเนี้ยมันเป็นลำต้นที่แก่แล้วแข็งแรงแล้วคือผิวมันจะเห็นพี่น้องจะเห็นนะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นเปลือกแข็งแล้วนะลำต้นมันแข็งแล้ว ผมก็จะเก็บเอาพวก เปลือกอย่างนี้ออกแต่ผมจะไม่ใช้มีดกรีด แบบ อย่างนี้ทันทีจะไล่หาก่อนจะไล่เอาพวกเปลือก เก่าๆมันออก นี่ คือถ้ากรีดแล้วผมกลัวมันเตลิดไปโดนเนื้อไม้แล้วเดี๋ยวเชื้อราจะกิน เริ่มเห็นแล้ว ใช้กรรไกรตัดเอา ว่าต้นนี้ถ้าติดมาผมก็ว่าพร้อมที่จะทำเป็นไม้เตี้ยโชว์ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำการกรีดทำการค่อยๆตัดแต่บางกิ่งอย่างเงี้ยผมก็จะต้องใช้การกรีดช่วยนะ ข้างบนอย่างเงี้ยเพราะถ้ากรรไกรใช่อ่ะใช้กรรไกรอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปถ่างดันยอดฮาร์ด ส่วนนี้ผมจะใช้มีดกรีด พอดูแล้วมันเน่ามันเริ่มแห้งเน่าเป็น เน่า เนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วมันเป็นไม้ใต้ดิน กรีดเบาๆ เอาไปทีละนิดทีละนิด เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้กรีดกาบใบมันออกไปแล้วนะครับ 4-5 กาบ จะลองกรีดอีกกาบหนึ่งเนี่ย แต่มันอ่อน คลิปนี้ผมจะทดลอง ตัดเตี้ย แล้วก็ใช้เทปพัน แผลโดยทาปูนก่อน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนครับ อันนี้จะ กรีดอาจจะเป็น กาบใบสุดท้ายที่จะกรีด แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะกรีดอ่อนลงมาได้อีกไหมจุดประสงค์คือผมจะทำมันเตี้ยอย่างเงี้ย ทาปูนแล้วก็เอานี่พัน ลองหลายๆวิธีพี่น้อง เรียนรู้ไปด้วยกันครับของอะไรไม่ลองไม่รู้ ประสบการณ์มันก็ต้องมีอะไรต้องแลกมานะถ้าอยากได้ความรู้มันก็ต้องมีอะไรที่ต้องแลกมา ไม่ว่าอาจจะเป็นทรัพยากร แรงงานหรือว่าต้นทุน ไม่มีสิ่งไหนได้มาฟรีนะพี่น้องความรู้ต้องขวนขวายหาต้องทดลองต้องเรียนรู้ เมื่อรู้แล้ว มันจะได้รู้เทคนิคอะไรต่างๆอย่างที่บอกทุกคลิป ทุกครั้ง เราลองผิดลองถูก อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่มีต้นทุนในการซื้อแพงอะไรอย่างผมนะครับไม่อันนี้เป็นไม้ย้ายให้ <laughs> เราเอามาทดลองถึงจะเป็นไม้ปลูกใหม่จริงๆแล้ว อยากปลูกให้แข็งแรงก่อนแต่ทำแล้วมันเพลินแล้วก็อยากรู้ด้วย แล้วมันยังเหลืออีกหลายสิบต้นที่ยังไม่ได้ปลูกดังนั้นต้นนี้ผมเลยตัดสินใจจะทดลอง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเดี๋ยวอีกสักเดือนจะมาอัปเดต มาทำการกรีดต่อ เริ่มสั่นเริ่มเตี้ยลงมาเรื่อยเลยพี่น้อง แต่ยังเหลืออีกกาบใบหนึ่ง จะเหลือยอดไว้ดีกว่า นี่เหลืออีกกาบใบหนึ่งคือมันเน่าอ่ะเนี่ยมันเน่า แต่นี่มือเริ่มสั่นแหละเพราะว่ายอดมันเริ่มอ่อนแหละเหลือเท่านิ้วโป้มือแล้วตอนเนี้ย เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วเริ่มสั่น สั่นนี่คือมือสั่น <laughs> กลัวยอดหัก จะเอาให้มันถึงยอดใหม่ที่มันกำลังเกิดเลยนะพี่น้อง สำหรับต้นนี้นะ ทดลอง เรียนรู้ไปด้วยกัน คนไหนรู้แล้วก็แนะนำได้นะครับเม่นบอกอะไรบอก นี่ เห็นยอดมันละนี่ยอดมันยอดที่กำลังจะเกิดใหม่ขึ้นมาของมันเนี่ย นี่คือยอดที่กำลังจะเกิดใหม่ จะตัดการนี้ออก กลัวยอดหักแท้วะ หรือจะเหลือไว้ประคองก่อนดีเนาะ น่ากลัวยอดมันจะหักอะ เดี๋ยวจะลองกรีดดูแล้วกัน มาถึงขั้นนี้แล้วเราพี่น้องเนาะ ลอกกาบ สุดท้ายออกแล้วพี่น้อง โอ้ มือสั่นเลย นี่ หักไหมเนาะหักไหมเนาะ โอเค ไม่หักพี่น้อง ยอดยังอยู่ นี่ ยอดยังอยู่ เดี๋ยว อันนี้ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ประคอง เป็นมายอดเตี้ยได้ถมใจเลยพี่น้องเนี่ย นี่ เราแบบนี้นะ ใช้แก้วครอบไม่ได้หรอก ถ้าแก้วครอบหักแน่นอนเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้เกือบ ขั้นตอนต่อไปทาปูนเพื่อรักษา ป้องกันเชื้อรานี่คาดหวังก็ยอดนี้มาก อันนี้เป็นต้นแรกที่กรีดแบบนี้นะครับ นอกนั้นตัดกุดปุ๊ดอย่างนี้เลยเพื่อสร้างยอดใหม่ แต่ต้นนี้ผมมัน ทดลองดูหลายๆวิชาหลายๆวิธี ถ้าตีก็ได้รุ่นเลยพี่น้องเลย อาบเลยปูน ไม่เป็นไร เราขโมยแม่มาเป็นกิโลเลย <laughs> ขโมยปูนแม่มาเป็นกิโล เดี๋ยวผมทาปูนให้เรียบร้อยแล้วมาพัน ด้วยอันนี้กันพี่น้อง ทำการอาบปูนเสร็จแล้วนะพี่น้อง แบบนี้เขาไม่เรียกว่าทาปูนนะเขาเรียกว่าอาบ <laughs> หมดเป็นกิโล นี่ จากนี้ผมจะปล่อยทิ้งไว้สัก5 นาทีให้ปูนมันแห้งแล้วจะมาทำการ พันอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพันแบบไหนพันยังไง เดี๋ยวรอนี่มันแห้งก่อนนะ ระหว่างที่รอปูนแห้งต้นนี้นะครับที่ทาปูนระหว่างรอมันแห้ง ผมไปยกต้นนี้มาให้ดู เป็นมะพร้าวกะทิเหมือนกันครับแต่ว่าใช้วิธีตัดยอดกุดด้วนเลยเพื่อสร้างยอดใหม่ อันนี้ปลูกมา10 วัน เนี่ย ยังสดชื่นอยู่นะตอนนี้เป็นไม้สไตล์เดียวกันเลยครับลักษณะเดียวกันเลย แต่ว่าตัวเนี้ยโคนต้นจะไม่เก่าเท่าต้นนี้นะ ต้นนี้โคนต้นจะเก่ากว่า ต้นนี้มียอด ต้นนี้ผมตัดกุดเลยเพราะว่ามันไม่มียอดแบบนี้ผมใช้วิธีตัดสั้นปึ๊ดไปเลย แล้วผมก็ใช้แก้วครอบแบบนี้ไว้นี่ อันนี้ปลูกมา10 วันแล้วนะครับ ผมใช้แก้วครอบอย่างนี้ไว้สำหรับต้นนี้นะแล้วก็เอาผ้าคลุมกะลาไว้ นี่ เอาไม้ปลากลับคืน คือดันแก้วไว้เวลาเรารดน้ำแล้วนี่บางทีสายยางใช้สายยางฉีดอะ น้ำมันกระแทกแก้วเดี๋ยวมันจะมาโดนยอดฮัก อันไม้ที่ถอดออกก็จักโยนทิ้งไหนเอ้าตัดไม้ เนี่ยใช้แก้วใช้อันนี้ปาร์กดัน แก้วเอาไว้ นี่นะเป็นวิธีที่ทดลองครั้งที่แล้ว นี่ คลิปทำมานานแล้วเหรอครับแต่ตอนที่ครอบกะลาครอบแก้วไม่ได้ทำให้ดู มาครอบตามหลัง อันนี้เอามาโชว์ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพราะว่ายังไม่ยืนยันนะว่าจะได้ผล 100% ไหมสำหรับการกรีดอะไรแบบนี้นะไม้ปลูกใหม่ แต่ว่าก็เป็นไม้ปอกเปลือกอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย ปอกออก ตัวนี้ผมปูนแห้งละ ผมจะพันเพราะว่ามันไม่สามารถใช้แก้วครอบได้เหมือนในต้นนี้เนี่ยอย่างที่บอก แต่ผมก็กลัวเวลารดน้ำด้วยว่า แมงมาเจาะกินยอด อันนี้เป็นเทปพันกิ่ง หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ตามตลาดต้นไม้ตามอะไร คือสมัยก่อนผมเสียบชวนชมไงพี่น้อง นี่พันเลย พันเพื่อ ป้องกันเวลาเรารดน้ำหรือน้ำกระเด็นถูกหรือฝนตกหรือน้ำค้าง แล้วก็กันแมลงเข้ามาเจาะกินยอดอ่อนมันนะ นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเอามาทดลองเองนะครับพี่น้องผมเป็นคนเรียนรู้ทดลอง คือเดินผ่าน เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเนี่ยก็เลยนึกได้ว่าจะทำคลิป เกี่ยวกับการทดลองใช้อันนี้พันหนาๆหน่อย เดี๋ยวให้มันรอดแล้วค่อยมาลื้อ พันก็พันจากล่างขึ้นบนนะพี่น้องมันจะได้กันน้ำมันจะได้นั่น แต่ผมจะพันไล่ลง 2-3 รอบเลย พันเซตแล้วก็มัด มันไว้ เอาละครับพี่น้องเป็นการ เสร็จสิ้นกระบวนการทดลองการปลูกมะพร้าวบอนไซบอนไซมะพร้าวในสูตรของผมไปอีกหนึ่งต้นนะครับพี่น้องนี่สไตล์แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องถมดินเหมือนเดิมครับถมขุยมะพร้าวเลี้ยงพวงช่วงนี้เนี่ยแต่นี่ทำให้ดูอย่างนี้แค่นี้ก่อนคลิปยาวมาก นี่ต้นที่ทำแบบกู๊ด ยกเปรียบเทียบให้ดู อันนี้เอาอันนี้ครอบกันฝนกันน้ำ สำหรับต้นที่ทำใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะลืม <laughs> เนี่ย เทปพันกิ่ง เราลองหลายวิธี เพราะว่าเราสายทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันครับพี่น้องเอาละน่าจะยาวมากเกินไปแล้วนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน คนไหนมีข้อแนะนำมีความคิดเห็นอะไร ชี้แนะได้นะครับ เพราะว่า ผมก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf สวัสดีครับผม นี่เดือนมกรา20 มกรากว่าคลิปจะออกก็คงรู้ผลว่าจะเป็นหรือตาย